Warner Brother ให้อิสระในการสร้าง The Batman เต็มที่ขอเพียงข้อเดียว สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie TalkShort News นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ เรากลับมาเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ที่ YouTube Channel Major Group ดังนั้นถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เวลามีอะไรใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดครับ เข้าฉายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Batman ครับกระแสก็ออกมาดูเป็นแง่บวกแบบสุดๆครับนักวิจารณ์ส่วนใหญ่เนี่ยชอบหนังเรื่องนี้ คนดูก็เช่นเดียวกันครับ หลายคนยกนิ้วให้ The Batman กลายเป็นหนังที่ดีที่สุดอันดับต้นๆ เท่าที่ DC เคยทำมาเลยก็ว่าได้ครับ โดยมีข่าวว่าผู้กำกับแมตต์ รีฟเนี่ยได้อิสระในการสร้างแบบสุดๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเขียนเรื่องราวออกมาในทิศทางไหนก็ได้ทำออกมาในแนวไหนก็ได้ ไม่มีข้อจำกัดกระทั่งเรื่องของระยะเวลาของหนังครับไม่มีข้อจำกัดเรื่องของตัวละครหรือว่าเนื้อหาใดๆทั้งสิ้นครับผลที่ออกมาก็เลยกลายเป็นทำให้ The Batman กลายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความยาวระดับเกือบจะ สาม ชั่วโมงครับขาดไปแค่ สี่ นาทีเท่านั้น เนื้อหาส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับโลกอาชญากรรม ไม่มีตัวละครที่เป็นตัวร้ายแบบเหล่านักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง หรือผู้ที่มีความสามารถพิเศษอะไรแบบนั้นครับแต่กลายเป็นหนังที่มีความยาวเกือบจะ สาม ชั่วโมง ที่เราต้องอยู่กับเนื้อเรื่องของมันตลอดเวลาครับตัวละครในเรื่องก็เต็มไปด้วยตัวละครแบบตำรวจแล้วก็ผู้ร้ายนะครับ ส่วนที่ฮือฮาก็คงจะเป็นการที่ The Batman เนี่ยเอาหนังอาชญากรรมแล้วก็หนังฆาตกรต่อเนื่องเข้ามาผสมผสานเข้ากับหนังแบบซูเปอร์ฮีโร่หรือว่า comic book movie ครับ จนกลายเป็นรสชาติที่แปลกและแตกต่างจากงานต่างๆ ที่ผ่านมาทั้งหมดครับแต่แม้ว่าจะให้อิสระอย่างเต็มที่นะครับ แต่ล่าสุดแมตต์ รีฟผู้กำกับ The Batman ให้สัมภาษณ์ครับว่ามีบางเรื่องที่ทางบริษัทไม่ได้ตามใจเขาครับ นั่นก็คือ Warner Brothers ยืนยันว่าไม่ว่า The Batman จะทำออกมาโดยผู้กำกับมีอิสระขนาดไหนก็ตาม หนังเรื่องนี้ต้องออกมาภายใต้เรท พี จี สิบสาม เท่านั้นครับ แมตต์ รีฟบอกว่าเขาทำหนังเรื่องนี้ด้วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่จาก Warner Brothers ครับ และทาง Warner Brothers ก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าบริษัทค่อนข้างจะชื่นชมผลงานที่ออกมาครับ จริงๆ ไม่ได้แค่ตอนสร้างหนังเสร็จแล้วเท่านั้นนะครับ ผู้กำกับบอกเองเลยครับว่า Warner Brothers สนับสนุนการทำงานของเขาอย่างเต็มที่มาโดยตลอดครับ ตั้งแต่ตอนเสนอโปรเจกต์ครั้งแรกเข้าไปที่ Warner Brothers ทางบริษัทก็พอใจมากๆแล้วครับโดยตัวแมตต์ รีฟเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขายืนยันว่าจะทำให้ The Batman เนี่ยเป็นเอกเทศตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องใดๆในจักรวาลของ DC Extended Universe ครับแมตต์ รีฟบอกว่าเขาชี้แจงกับบริษัทไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า The Batman ภาคนี้จะต้องแตกต่างจากหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ผ่านมาทั้งหมดครับ จนกระทั่งเมื่อหนังถ่ายทำเสร็จนะครับ แล้วต้องเอาไปให้ผู้บริหารได้ดูแมตต์ รีฟก็เจอข้อแม้สำคัญทันทีครับว่าเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้หนังเรื่องนี้มีเรทสูงสุดเพียงแค่ พี จี สิบสาม เท่านั้นครับ Warner Brothers บอกกันตรงๆเลยครับว่าบริษัทลงทุนกับหนังเรื่องนี้ไปเยอะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องได้เรท พี จี สิบสาม เท่านั้น แมตต์ รีฟเองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรครับ พร้อมบอกว่าจะเอาหนังกลับไปตัดแก้ไข ให้กลายเป็น พี จี สิบสาม ซึ่งตัวผู้กำกับเองก็บอกว่าเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้หรือว่าประเด็นนี้เลยครับ ตอนทำหนัง Planet of the Apes เองตัวเขาเองก็ต้องเผชิญหน้ากับเงื่อนไขอะไรแบบนี้มาอยู่แล้วครับ นั่นก็คือต้องทำให้หนังเนี่ยมีความตึงเครียดระดับเข้มข้นมากๆ ถึงจุดที่เขาต้องการในเวลาเดียวกันหนังก็ต้องใช้ตัวเลขอายุ สิบสาม ปีของผู้ชมเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นตอนต้นมาเป็นลูกค้าหลักของหนังเหมือนกันครับ ตัวแมตต์ รีฟเองเข้าใจโลกพอสมควรนะครับ เพราะตัวเขาเองก็มองว่าตัวเขาในการทำ The Batman เนี่ยก็ได้ทุนสร้างมหาศาลมาอยู่ในมือพร้อมกับได้อิสระมากมายในการทำงาน โดยไม่มีเงื่อนไขหรือว่าการแก้ไขหนังในแง่ของ Creative Idea อะไรเลยครับ ดังนั้นแล้วการทำเรทให้ตรงกับความต้องการของค่ายก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับเขาครับ ตัวเขาเองถือว่ามันเป็นโอกาสด้วยซ้ำไปนะครับในการสร้างมาตรฐานใหม่ๆให้กับ พี จี สิบสาม ซึ่งมันเป็นความท้าทายในการสร้างหนังเรทนี้ให้ออกมาอย่างที่เขาต้องการที่สุดครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นที่ถกเถียงกันอย่างไรก็ตามนะครับว่า พี จี สิบสาม เนี่ยเป็นข้อจำกัดหรือไม่ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยคริสโตเฟอร์โนแลนเองก็เคยทำหนังแบทแมนในชุด Dark Knight ทั้งหมดเนี่ยออกมาด้วยเรท พี จี สิบสาม มาแล้วครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดแบทแมนกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีเรทสูงกว่านี้ นั่นก็คือเรท R จริงๆ หนังก็น่าจะไปได้สุดทางกว่านี้นะครับ จากการให้สัมภาษณ์แม้จะบอกอย่างไม่เต็มใจนะครับว่าเขาพร้อมจะทำให้หนังเรื่องนี้เป็น พี จี สิบสาม แต่น้ำเสียงของแมตต์ รีฟในการให้สัมภาษณ์ก็ยังเอนมาตามความรู้สึกที่ว่าถ้าหนัง The Batman ออกมาเป็นเรท R เนี่ยก็คงจะดีนะครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้ว The Batman ประสบความสำเร็จมากๆนะครับแมตต์ รีฟอาจจะมีอำนาจในการต่อรองในการทำหนัง The Batman ภาคต่อมากขึ้นไปกว่านี้อีกระดับหนึ่งดังนั้นภาคต่อเราก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะได้เห็นหนังชุดนี้มาในข้อจำกัดของเรท R ที่มันมีอะไรเข้มข้น แล้วก็รุนแรงจะแจ้งจะตามากกว่านี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความรุนแรงก็ไม่ใช่เงื่อนไขสำคัญแล้วครับ ที่จะทำให้ The Batman ดีหรือไม่ดี คนจะชอบหรือไม่ชอบครับ ต่อให้เห็นแบทแมนต่อยหน้าไอ้คนร้ายจนหน้ายุบไปกับกำปั้นจะๆเนี่ยก็ใช่ว่าหนังเรื่องนี้จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วหนังก็คือหนังทั้งเรื่องเลยครับ เราว่ากันทั้งเรื่องไม่ได้ว่ากันเฉพาะความรุนแรง หรือไม่ได้ว่ากันเฉพาะฉากใดฉากหนึ่งเท่านั้นครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเห็นด้วยอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นด้วยคอมเมนต์บอกได้นะครับ เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับในรายการ Major Movie Talk Short News ครับ ดังนั้นถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวความคืบหน้าแบบนี้ในวงการภาพยนตร์นะครับ ผมจีนวิวไฟเดอร์ยินดีอาสานำข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอกับทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมมีหน้าที่เดียวครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เวลามีอะไรใหม่ๆมาเนี่ยเราจะได้มีเวลามาคุยกันแบบนี้สนุกๆแบบนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ